สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับล่าสุดนะครับชายแดนไทยลาวครับบริเวณนครพนมนะครับกับท่าแขกเนาะก็มีทางเรือนปขครับเพิ่นมาเห็นอย่างครับพี่น้องเพิ่นมาเพื่อที่จะนำ ที่เป็นเรือไฟเนาะที่เพิ่นได้ลอยมาแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนำเรือไฟที่มีอยู่ตรงบริเวณด้านนี้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว3ลำครับ3เรือไฟใหญ่ๆเนาะที่เป็นโครงเรือไฟนะครับเพิ่นมาเอาตรงนี้ขึ้นไปนะครับโดยที่ไส้เรือของนปขนะครับก็จะมีอยู่2ลำเนาะนะครับเพิ่นก็มานะครับมัดที่เป็นเรือไฟติดกับเรือที่เป็นเรือ ของทางทหารเพิ่นเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นการ งานประจำปีเนาะนะครับไหลเรือไฟนครพนมนะครับไหลเรือไฟ โลกนะครับที่นครพนมนะครับ12วัน12คืนซึ่งตอนนี้นะครับเพิ่นจะเอาเรือไฟตัวนี้ขึ้นไปถึง พุ่นละแม่น้ำโขงข้างบนนะครับพี่น้องนะครับก็ระยะทางประมาณ3กิโลขึ้นไปพุ่นละนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่นมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเรือลำนั้นนะครับเพิ่นก็จะเอาเรือไฟ ลำนั้นขึ้นไป จะมีความยาวอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7ประมาณโอ้20 เมตรนะพี่น้องนะครับ ความสูงนี่ประมาณ15 เมตรครับ นะครับตอนนี้เพิ่น ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ ดึงเรือไฟ เรือของทหารนะครับดึงเรือไฟตัวนี้ออกไปนะครับ จากริมฝั่งในแม่น้ำโขงออกไปแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับล่าสุดที่ชายแดนไทยลาวครับไทยลาวหลีครับทางนั้นเป็นเมืองท่าแขกครับพี่น้องนะสปป.ลาวยาวไปสุดปุ๊นะครับเป็นงานไหลเรือไฟที่นครพนม สุดยอดเลยครับผม โอ้เพิ่งเห็นนะครับจากเหตุการณ์จริงคือแบบนี้นะครับพี่น้องอันนี้นะครับลาวกับไทยบ่ได้มีปัญหานะครับเหมือนไทยกับเขมรนะพี่น้องเลย นะครับ อันนี้นะครับส่วนไกลๆนะครับเราจะเห็นทาง เรือเนาะนะครับเพิ่นข้ามมาจากทางสปป.ลาวมาครับพี่น้อง จะข้ามมาฝั่งไทยนะครับอันนี้ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นสินำตัวนี้ขึ้นไปแล้วนะครับลำนี้ลำนั้นกำลังมัดครับ กำลังมัดโอ้มีอย่างลอยมาในน้ำโขงพี่น้องอ่ะ มีอย่างน้อยเป็นอย่างน้อคืออย่างน้อ โอ้ยับเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชนตลิ่งแล้ว โอ้เรือเพิ่นแหงเนาะเพิ่นดันเรือไฟตัวนี้ขึ้นไปเลยครับพี่น้องเพิ่นจะเอาออกไปนะครับแล้วก็ เลาะไปทางพุ่นทางพุ่นกำลังมัดครับลำนั้นกำลังมัดอยู่ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งลำนั้นกันครับ อันนี้เพิ่นกำลังมัดครับพี่น้องในส่วนขององค์ประกอบของเรือไฟเนาะก็จะมีในส่วนของถังครับเป็นถังน้ำมัน200ลิตรเนาะเอามาทำเป็นโครงครับพี่น้องเป็นโครงแล้วก็เอาไม้ไผ่มามัด ทำเป็นฐานเนาะยึดนะครับแล้วก็เอาไม้ไผ่มาทำขึ้นเป็นนั่งร้านนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นลวดลาย LED เนาะเพิ่นก็เอาเหล็กมาดัดเป็นรูปทรงต่างๆแล้วก็เอา หลอดไฟ LED มามัดต่อกันไปนะครับแล้วก็กลางคืนก็เปิดไฟครับพี่น้องนะครับใส่ไฟออกมาก็จะสวยงามนะครับอันนี้อยู่ที่ริมโขงนครพนมเนาะซึ่งเมื่อคืนเพิ่นไหลเรือไฟไปรอบนึงแล้วครับพี่น้อง นะครับอันนี้อยู่กับทางในส่วนของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับพี่น้องวืบมานะครับเพราะว่ากล้องเป็นกล้องอัตโนมัติครับพี่น้องนะครับหมุนซ้ายและหมุนขวาเลยนะครับพี่น้อง นะครับทางพุ่นก็สิเป็นในส่วนเพิ่นกำลังเอาออกไปตรง ดึงออกจากตะฝั่งเนาะดึงออกไปซะก่อนแล้วมันจะลากขึ้นไปนะครับ อันนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องยังอีกหลายลำอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทางหน่วยงานของ กองทัพเรือนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นมาช่วยงานในส่วนนี้เนาะเป็นการบูรณาการนะครับในงาน ไหลเรือไฟโลกครับอยู่ที่นครพนมนะครับใน12มื้อ12คืนนะครับซึ่งเมื่อวานวันที่27นะครับเป็นวันแรก นะครับเขาก็เบิ่งโอ้ ทางนี้เป็นเท่าไหร่ โอ้เสียงมันงัดครับพี่น้องงัดอย่างคือไม้มันชนกับตลิ่งนะเป็นไม้ไผ่ตัวคานเนาะ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ต้องขอขอบคุณทางกองทัพเรือด้วยนะครับพี่น้องกองทัพเรือเพิ่น ได้มาดำเนินการในส่วนนี้เนาะ ก็ นะครับ ยามศึกเราก็รบเนาะยามสงบเราก็พัฒนาครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นทหารนะครับจากกองทัพเรือเพื่อนมาดำเนินการ ในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการบูรณาการนะครับ งาน ไหลเรือไฟโลกเป็นการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยว ของประเทศไทยเฮาเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้มาเที่ยวกับมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ท่านครับระยะทางที่ขึ้นไปนี่ประมาณจักโลครับนี่ โอ้ประมาณ2 โลเนาะนะครับ ต้องเลาะนะครับเอาลากขึ้นไปตามน้ำลำน้ำโขงนะครับ2 กิโลกว่าครับพี่น้อง นะครับอันนี้เพิ่นกำลังสิไป ส่งน่าจะไปปล่อยตัวนั้นออกมาครับเพราะว่าต้องมัดไว้ได้พี่น้องทางงานมันสิไหลไปตามน้ำโขงมันสิลงไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง พนมเปญหมดแล้วพี่น้องมันสิไหลไปพุ่นได้นะครับ อันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดตรงริมโขงชายแดนไทยลาวนะครับนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับประมาณนั้น อันนี้ กระชังจากกองทัพเรือครับพี่น้องเพิ่นมาดำเนินการ อันนี้ เพิ่นกำลังสิมัดครับทางนี้นะครับกำลังจะมัด แต่ทางนี้เพิ่นมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังหาช่องทางที่จะ ดึงตัวนี้ออกไป ซึ่งมีขนาดใหญ่เนาะ ดึงตัวนี้ออกแล้วก็ลากขึ้นไปครับพี่น้องนะครับโอ้เพิ่นดันไปก็แห้งขนาดนี้เนี่ยพี่น้องเลย เอ้ยสุดยอดเลย อันนี้ จากกองทัพเรือนะครับทางนรขนะครับ ส่วนทางนี้ก็กำลัง มัดครับท้องฟ้าก็ครึ้มนะพี่น้องฝนตกแน่นอนครับมื้อนี้ ป๊าตกนกทางนี้แจ้งครับพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เส้นทางจาก นครพนมเนาะไปฮอดธาตุพนมครับ ยาวไกลเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรมที่พักต่างๆเนาะนะครับอันนี้ริมโขงนครพนมนะครับ ชายแดนไทยกับลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พุ่นเป็นเมืองท่าแขกครับพี่น้องนะครับเมืองท่าแขก นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปื๊ดโอ้ โอ้สุดยอดเลยครับเพิ่นกำลังดึงออกไปครับ นี่คือ ทหารนะครับพี่น้องนะครับ เป็นนรขครับ เพิ่นจะเคลื่อนย้ายขึ้นไปยังไงนะครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย นะครับเพราะว่าส่วนน้ำโขงกันไหลแห้งนะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไหลค่อยๆนะผม เพิ่นตกลงกันว่านะครับสิเอาลำนั้นออกก่อนเนาะจะได้สะดวกในการเคลื่อนย้ายทางฝั่งนี้นะครับพี่น้อง นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับล่าสุดนะครับอยู่ชายแดนไทยลาวนครพนมครับ โอ้มีเรือมาครับพี่น้อง เพิ่นสิไปทางไหนเนาะนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ สุดยอดเลย เยี่ยมมากๆ ครับพี่น้อง โอ้โห สุดทึ่งเลยครับพี่น้องนะครับ เคยเห็นในข่าวนะครับ ที่เขาเอารถยนต์ข้ามแม่น้ำโขงเนาะนะครับ เคยเห็นในข่าวเขาก็น่าจะใช้ลักษณะแบบนี้แหละ แต่อันนั้นมันน้อยเนาะ อันนี้มันใหญ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้การขนส่งเรือไฟนะครับ ย้อนศรนะครับพี่น้องนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไปทางเทิงพุ้นละนะครับ ประมาณ 2 กิโลครับ ถามเพิ่นแล้วนะครับ โอ้ บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง